สวัสดีครับท่านสมาชิกบริษัท จอย แอนด์ คอยน์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด วันนี้วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ตรงกับขึ้น 10 ค่ำเดือน 7 ณ สำนักงานใหญ่นะครับ ทางบริษัทของเรามีการฝึกอบรมสมาชิกและพนักงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกิจกรรมดีๆทุกวันเสาร์ที่สำนักงานใหญ่ มีการจับรางวัล มีการออกบูธแสดงสินค้ามากมายนะครับ
ยินดีมากๆนะครับที่ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ เข้าแล้วแหละนะครับทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับกับบริษัท จอย แอนด์ คอยน์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวขาวถาวรผสมสารป้องกันแสงแดดนะครับ SPF 40 นะฮะกันน้ำ 100% นะทาได้ทั้งหน้าและทั้งตัว นะครับบำรุงผิว นะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ครบถ้วนเลยนะฮะมีหลายๆคนได้มา test ครีมเรานะครับก่อนหน้านี้เราได้ไปเปิดตัวที่หาดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ที่ ห้วยขวางนะจอยคอยสาขารัชดาห้วยขวางนะครับ หลายๆคนได้ลองเนี่ย ได้ใช้ครีมมาหลายยี่ห้อเลยนะครับเขาบอกว่าพอได้ลองของเราแล้วเนี่ยนะครับ ครีมหลายๆอันกันแดด ครีมรองพื้นนะครับครีมบำรุงผิวนะครับครีมบำรุงผิวขาวอะไรของเขาเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับถือว่าเป็นครีมสารพัดเลย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ทางสำนักงานใหญ่จัดขึ้นทุกวันเสาร์นะครับ มีการออกบูธแสดงสินค้าพร้อมกับมอบของรางวัลแจกของรางวัลให้กับสมาชิกที่ร่วมกิจกรรมนะครับ อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์เราเจอกันที่สำนักงานใหญ่สวัสดีครับ